สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube วันนี้ผมจะมาแนะนำบ้านนะฮะที่เราสร้างบ้านขึ้นมา อยู่อาศัยแล้วสร้างขึ้นมาอยู่เองนะฮะการยกพื้นบ้านนี่ถือว่าสำเรื่องสำคัญที่สุดครับ ทางนี้เป็นเป็นทางที่ลดลงนะฮะ รถ สามารถ จะลงโดยไม่ติดท้องนะฮะ นี่เรายกยกสูงถึง ห้า ห้าสิบห้าเซน ลงหกสิบเซนนะ จากพื้นขึ้นไปเนี่ยครับ ฉะนั้นมุมหน้าบ้านเนี่ยสำคัญที่สุด การลาดลงมานี่สำคัญที่สุดเพราะรถรุ่นใหม่เนี่ยจะต่ำบางทีท้องเนี่ยก็จะกระแทกกับพื้นตรงขอบเนี่ยนะฮะแล้วก็ ต้องทำ slope ให้ดี นะฮะ เรายกสูงเวลา มีปัญหาเรื่องฝนตก ฝนตกหรือว่าน้ำท่วมท่อระบายน้ำเนี่ยบ้านเราจะไม่ท่วม พ้นนะนอกนั้นก็ท่วมกันหมดนะ แล้วก็ถังแซกเนี่ยสามารถจะจะระบายลงมาได้สะดวก จากที่สูงลงมาที่ต่ำนะดังนั้นบ้านที่ต่ำ เท่ากับพื้นถนนเนี่ย ถ้าเผื่อเรามีโอกาสหรือว่าเริ่มสร้างใหม่เนี่ยไอ้เรื่องนี้เรื่องเรื่องสำคัญนะ ต้องยกสูงขึ้นไป นะเพราะว่าสูงเราก็จะได้เปรียบ เพราะถนนนี่มีแต่ถมสูงขึ้นมาเรื่อยๆครับถนนที่สกัดและ ทำใหม่นี่ไม่มีเลยครับมีแต่ ถมขึ้นมาเรื่อยๆสูงตลอดนะ ดังนั้นบ้านเนี่ย เราต้องปรับระดับให้ให้ได้ ตั้งแต่แรกเลย แล้วมันก็จะปลอดภัยสะดวก นะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องระบบน้ำระบบอะไรทั้งสิ้นนะ ระยะ ความสูงก็สำคัญ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเซนนะฮะที่ที่ทำนี่ประมาณนี้ อันนี้อันนี้ปืนนี่ถึงหกสิบนี่เราลดลงมา slope ลดลงมา แล้ว น้ำก็จะ ไม่มีปัญหา นะ ระบบระบายน้ำก็สะดวกนะผมได้แนะนำสิ่งเป็นประโยชน์ตอนนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับว่าระบบพื้นบ้านตัวบ้านเนี่ย ระบบพื้นบ้านเนี่ยอย่ามองข้ามเป็นอันขาดเพราะบางคนเนี่ย พื้นพื้นต่ำก็ต้องมาทุบเทกันใหม่อีกนะฮะเราวางแผนแต่แรกเลยครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ